สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้เวลานี้เชื่อว่าหลายๆท่านกำลังรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะคะ บางอย่างที่ ตอบไม่ได้นะคะ เป็นอะไรกันนะคะ เรามาดูว่าพลังงานของคลิปวิดีโอนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในอนาคตอันใกล้เร็วๆนี้ ในเวลานี้ตอนนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ เรื่องราวชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ว้าว Ten of Cups ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ Two of Cups คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันคือความสุข มันคือความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้เจอสิ่งที่สวยงามในชีวิต คุณกำลังเจอเรื่องราวดีๆ ความสุขในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น การเฉลิมฉลอง ความสุขล้นกายล้นใจกับใครบางคน กับความรัก กับเรื่องของครอบครัว การเงินวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เวลานี้คุณได้รับในสิ่งนั้นแล้ว จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นคุณนะคะ จงใจฟู จงมีพลังให้กับตัวคุณเอง นี่คือพลังแห่งความสุข การเฉลิมฉลอง การ commitment การผูกมัดสัญญาของความรักความผูกพันของใครบางคนจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้เติบโต เติบโตมากๆด้วย และเติบโตขึ้นไปอีก ยิ่งใหญ่มากๆ มันเป็นสิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณฝัน ทีนี้อนุญาตให้คุณ อนุญาตให้จิตวิญญาณของคุณได้ซึมซับได้รับรู้กับพลังงานสิ่งที่พิเศษที่คุณจะได้เจอ เมื่อไหร่ที่เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องราวของความมหัศจรรย์ของความรัก สิ่งนั้นจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันปลื้มปริ่ม มันน้ำตาไหล มันมีความอบอุ่น มันมีความตื้นตันใจ เป็น timing ของจังหวะเวลาที่กำลังรอคุณอยู่ จากวันนี้ไปคุณได้รับความสุข คุณได้รับพรดีๆ จากจักรวาลที่กำลังส่งมาหาคุณ กับสิ่งที่คุณ กำลังที่จะโบกมือ bye bye กับความเสียใจความเจ็บปวด กับความทุกข์ความลำบาก คุณกำลังสร้าง คุณกำลังลงทุนกับตัวเองเต็มที่ คุณกำลังทำในสิ่งนั้นเต็มที่เพื่อความอุดมสมบูรณ์เพื่อความสุขเพื่อครอบครัว เพื่อเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว เพื่อที่จะได้เจอชีวิตที่ดี ได้เจอเพื่อนที่ดีสังคมที่ดี งานใหม่ การเงินใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นพลังงานที่ เกิดจากความสุขทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นความสุขล้วนๆที่คุณได้รับแล้วในตอนนี้เวลานี้คุณเป็นแบบนั้น คุณทำสิ่งนั้นได้ แล้วคุณกำลังได้รับรู้พลังงานพิเศษบางอย่างของคุณ ในเวลาที่คุณได้พบเจอความรักคู่รักที่กำลังเข้ามาหาคุณ คุณกำลังถูกเติมเต็มด้วยจักรวาล คุณกำลังเติมเต็มด้วยพลังงานแห่ง 10 10 นะคะ 10 10 11 11 หรือ 222 ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เชื่อใน angel ของคุณ ถาม angel ของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณมี นี่คือพลังงานแสนวิเศษมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้สิ่งที่คุณต้องการ คำว่าบ้าน คำว่าความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้น อุดมสมบูรณ์แบบที่ว่ามันไม่ได้มาซึ่งในบั้นปลายชีวิตอะมันได้มาจากตอนนี้เวลานี้ แต่ในบั้นปลายชีวิตคุณอาจจะดื่มด่ำกับความไร้กังวลบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันสื่อในเรื่องของ intuition ของคุณ จิตวิญญาณของคุณ แล้วก็ความสุขของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้และก็เวลานี้แล้ว และคุณสามารถที่จะทำให้มันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนในทุกๆวินาทีของชีวิต สวยงามมากๆเลย สวยงามมากที่สุดนะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง The High Priestess จงเชื่อใน intuition ของคุณ 11 11 เชื่อในสิ่งที่คุณฝัน เชื่อในสิ่งที่คุณมั่นใจ ใช้สัญชาตญาณของคุณ ความสามารถพรสวรรค์ที่คุณมี พรแสวงที่คุณมี การหยั่งรู้รับรู้พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณกำลังทำให้คุณได้เติบโต เป็นคุณวุฒิวัยวุฒิที่ The Star รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ คุณเป็นดวงดาวที่แสนสง่างาม คุณเป็นดวงดาวที่ส่องแสงสว่าง สะท้อนถึงพลังเส้นทางแห่งชีวิตของคุณ คุณกำลังเจอเรื่องราวมหัศจรรย์ คุณกำลังอยู่ในเส้นทางความมหัศจรรย์ของชีวิต ที่คุณกำลังได้สัมผัสอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกตอนนี้เวลานี้ สวยงามมากค่ะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลัง active ให้คุณเปลี่ยนแปลง energy ของคุณ ไปสู่ในสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ เติมสีสันให้กับตัวตนของคุณ เติมพลังให้กับตัวตนของคุณ เติมสิ่งแวดล้อมในตัวตนของคุณ สิ่งแวดล้อมในบ้าน ในโต๊ะที่ทำงาน ในไหนก็ได้ มันสื่อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆมิติของคุณ ไม่ใช่แค่ว่ามิติเดียว มันทุกๆมิติของคุณ สะท้อนบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณ สวยงามมาก ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีก อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้ The Sun กรี๊ด perfect มากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ The Sun เกิดขึ้น ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว ความสดใส ความสุข ความ abundance กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ จะมีโอกาสที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตแบบรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ชีวิตใหม่ ความสดใสเกิดขึ้นกับคุณ มีโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณ โอกาสในการทำงาน โอกาสในการสร้างเงิน โอกาสที่จะเป็นตัวของตัวเองนี่คือ The Sun Major Arcana ที่ยืนยันคำตอบ confirm ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ความสำเร็จที่แท้จริงของคุณ อยู่ในจิตวิญญาณของคุณ อยู่ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังค้นหา สิ่งที่คุณกำลังตามหากำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตสดใส คุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ชีวิต คุณกำลังได้หยิบจับอะไรที่คุณรู้สึกว่ารอคอยมานานแสนนาน Page of Pentacles คุณกำลังได้ สร้างความฝันให้กลายเป็นจริง คุณกำลังมีโลกใหม่เป็นของตัวเอง คุณกำลังมีเส้นทางชีวิตใหม่ คุณกำลังมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้รับ สิ่งที่คุณรอ คุณกำลังมีบ้าน คุณกำลังมี ชีวิตใหม่ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ การแต่งตัวใหม่ๆ คู่รักใหม่ คนรักใหม่ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น มันจะเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะคุณรู้สึกว่า คุณรอคอยในสิ่งนั้น ไม่น่าเชื่อว่า Seven of Swords สิ่งอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณไม่เท่ากับการที่คุณคิด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวางแผน มันจะประสบความสำเร็จ Page of Swords คุณคิดแล้วว่าคุณจะได้ทำสิ่งนั้น คุณกำลังรอคำตอบอยู่ คุณคิด คุณวางแผนแล้วว่าคุณจะทำมันให้ได้ ถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่คุณไม่ยอมแพ้ มีสิ่งต่างๆนานามากมายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความคิดของคุณอาจจะ ร่องลอย อาจจะฟุ้งเฟ้อ อาจจะรู้สึกว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า มันจะเป็นจริง เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเริ่มทำ หรือกำลังเริ่มต้น มันคือ การคิดนะคะ การคิด การวางแผน การตั้งใจ ชัดเจนกับตัวเอง แม้ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต แม้ว่าคุณกำลังเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ตาม ขั้นต่อไป step ของชีวิตคือความกังวล ความกลัว แล้วก็ความที่แบบจะทำยังไงดี ตั้งรับให้ดี คุณต้องตั้งรับความคิดความรู้สึกของคุณให้ดี อารมณ์อะไรบางสิ่งอย่างตัวคุณเองให้ดี เมื่อคุณชัดเจนกับตัวเอง คุณสง่ามาก คุณสวยงามมาก คุณเด็ดเดี่ยวมาก เพราะว่าสิ่งนั้นมาสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณได้อย่างชัดเจนจริงๆ คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา ขอขยาย Page of Swords ขยาย Page of Swords Three of Cups คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จจะมาหาคุณ คุณกำลังมีสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าคุณอย่างที่บอกคุณตั้งรับอยู่ คุณรออยู่ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามา connection ใหม่ เพื่อนใหม่ สังคมใหม่ๆ คุณสามารถจัดการได้ คุณสามารถที่จะ control ได้ คุณสามารถชัดเจนกับตัวเองได้ในตอนนี้เวลานี้ อยู่ที่คุณจะ say yes หรือว่า say no ท่ามกลางสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังทำ คุณกำลังเผชิญกับ ผู้คนใหม่ เผชิญเรื่องราวใหม่ๆ เผชิญกับสิ่งใหม่ๆที่เป็นทางออกใหม่ๆของชีวิต แต่คุณจะประสบความสำเร็จ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย เพราะ คุณกำลัง ได้พบเจอกับใครบางคนที่มาอยู่ในระหว่างทางที่คุณกำลังลังเลกำลังตัดสินใจอะไรอยู่ Three of Swords อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ในตอนนี้เวลานี้เอะใจให้ดี สัญชาตญาณของคุณในการเอะใจ คุณต้องลงทุนเรียนรู้กับตัวเอง เพื่อที่จะผ่านวิกฤตไปได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลย เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร ดูแลหัวใจคุณให้ดี ดูแลสุขภาพให้ดี ตั้งใจตัวเองให้ดี ตั้งใจกับตัวเองให้ดี ขยาย3ดาบ ขอขยาย3ดาบ The Devil ดึงสิ่งที่คุณต้องการขึ้นมา อะไรที่เป็นสิ่งลบๆ อะไรที่คุณต้องตัดจบ อะไรที่คุณไม่โอเค ตัดจบทิ้งไป เพราะนี่คือความชัดเจนการตั้งรับกับตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่ก็คือไม่ เพราะคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่า ไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งลบๆอะไรตอนนี้ ไม่ว่าคุณกำลังเครียดหรือว่าอะไรอยู่ตอนนี้ คุณไม่มีความสุข คุณกำลังทุกข์ คุณกำลังวุ่นวายอยู่กับสิ่งลบๆก็ตาม ดึงสติเรากลับมา ดึงอารมณ์ของตัวเองกลับมา เพราะคุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะเวลาที่คุณเจอสิ่งลบๆ มันคือประสบการณ์ของคุณ มันคือการวัดใจ ภูมิคุ้มกันจิตใจ ภูมิต้านทานจิตใจของคุณ เมื่อคุณปฏิเสธ คุณจะแข็งแกร่งมากขึ้น คุณจะแข็งแกร่ง Six of Cups คุณจะดีขึ้น คุณจะดีกว่า คุณจะมีความสุขกว่า เพราะคุณหันเหไปสู่ความสุขของคุณ นี่คือ Six of Cups อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้รู้ ขยาย The Devil มีคนคิดถึงคุณ ขยาย The Devil The World เห็นไหมคะ The World คือความสวยงามมากๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Empress Knight of Wands คุณกำลังมีคุณค่าในการที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น The World คุณกำลังได้รับอิสรภาพ ความโสด ความสุขสนาน ความรื่นเริงจะเป็นของคุณ สิ่งใหม่ ความสุข การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเป็นของคุณ The Empress แล้วก็นี่คือสัญญาณของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น The Empress The Emperor คุณคือ Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ที่คุณสามารถรับรู้ได้ว่าพลังงานของคุณแข็งแกร่งเข้มแข็งมากๆ Judgment ไม่มีอะไรทำคุณได้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีหน้าที่การงานการเงินที่ดีประสบความสำเร็จไปสู่อิสรภาพของคุณ อย่าให้อะไรมาขัดขวางคุณ เพราะคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานความรัก Secret in the near future อนาคตอันใกล้ Destiny พรหมลิขิตกำลังพาใครมาหาคุณ มีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่ มีใครบางคนเฝ้ารอคุณอยู่ มีใครบางคนฝันถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ อยากที่จะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ รอจังหวะนิดนึง Don't stop ลุยค่ะ ไปต่อ Within the next few months อีกไม่กี่อาทิตย์จะเกิดความสุข เกิดความ abundance เกิดขึ้นกับคุณ คิดบวกไว้ remain positive abundance ตั้งแต่ใบแรกเกิดขึ้น นี่คือสัญญาณความสุขของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น เงินจะหลั่งไหลเข้ามา เงินทอง ความมั่งมี มั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความรักคู่รักจะเกิดขึ้นกับคุณอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีเส้นทางใหม่ มีชีวิตใหม่ มีความรักครั้งใหม่ พบเจอสิ่งใหม่ๆ พบเจอสิ่งที่ดี อย่าหยุด ลุยต่อค่ะ ถ้ายังไม่เกิดขึ้นกับคุณ แสดงว่ายังไม่ใช่ timing ของคุณ นี่คือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆ สัญญาณนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คือสัญญาณความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ